วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม A ดอลลาร์ดิวเต้านะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเขียนสคริปต์เบื้องต้น สคริปต์ที่ผมจะจัดให้เนี่ยก็จะมีสคริปต์อ่ามีแตะ part มีคลิก part แล้วก็มี proximity เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่างแรกเนี่ยสคริปต์เพิ่มยังไง ก็เห็น workspace ฝั่งนี้ไหมครับ ก็เนี่ยกดบวกแล้วก็นี่สคริปต์ฮะอ่ะเราก็จะได้เป็นหน้านี้เนาะซึ่งอย่างแรกเนี่ยสคริปต์ที่ผมจะสอนอย่างแรกเนี่ยก็คือ print hello world นี่แหละอ่ะไอ้ print นี่แหละฮะ อย่างแรกเนี่ยไอ้ print hello world เนี่ยฮะ มันคืออะไร มันทำงานยังไง อ่ะ print hello world พอเราเปิดสคริปต์มาเนี่ย มันก็จะให้อย่างนี้ให้ให้อยู่แล้วเนาะเอาสำหรับทุกคนเนาะก็ปิดไปแล้วให้คุณน่ะกด play ดูฮะอ่ะให้ให้ลอง run run ดู อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วไอ้ print hello world เนี่ยแล้วมันจะรันอะไรยังไงวะเนี่ยเข้าเกมมามันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร hello world hello world ก็ก็ให้ดูนี่เมนูข้างบนนี้เนี่ยให้กดไปที่ view แล้วกดมาที่ output ฮะปั๊บอ่ะอันอื่นไม่ต้องสนใจนะ ก็โอเค เราจะเจอคำว่านี่ฮะ เห็นไหมฮะ hello world อ่า server script one ก็คือนี่ไอหน้าไอหน้าตัวนี้นั่นเองนี่ ก็คือ print เนี่ยเป็นการส่งข้อความลงในตัว output เนาะก็คือนี่ฮะจะเป็นแบบนี้ เป็นการเช็คระบบอะไรวันนี้ก็คือมันสามารถใช้เช็คระบบได้นะครับผมก็เนี่ยเราจะเปลี่ยนคำก็ได้เปลี่ยนเป็นอ่า hello my friend my name is Yad เนี่ยก็ print ใหม่ก็ได้เนาะนี่ print hello man ประมาณนี้แล้วก็อ่ะแล้วก็ลองรันดูอ่ะซึ่งอ่าไอ้พวกนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะอ่านี่เนี่ยก็จะมันก็จะเปลี่ยนเป็น hello my friend hello man นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าต่อไปเนี่ยเป็นการเขียนสคริปต์เบื้องต้นเลยสคริปต์เบื้องต้นเนี่ยคำคำที่เราต้องรู้จักเบื้องต้นเลยคือ มีคำว่าฟังก์ชันฮะเนี่ยมีฟังก์ชันฟังก์ชันฟังก์ชันเนี่ยต้องลงท้ายด้วย n เห็นไหมฮะอ่ะตรงท้ายด้วยต้องลงท้ายด้วย n ส่วนต่อไปก็เป็น while เป็นคำสั่ง while เนาะซึ่งคำสั่ง while เนี่ยคืออะไรคำสั่ง while เนี่ยคือประมาณคือเป็นประมาณคำสั่งว่า loop นั่นเอง loop การกระทำที่เราเขียนลงไปเนาะอย่างเช่น while เท่าไหร่ while wait รออ่า loop ประมาณอ้าวเฮ้ยแป๊บนึงอ่าเราจะ loop สคริปต์นี้ประมาณหนึ่งวิอ่ะ while wait do เนี่ยเขียนอย่างนี้เนาะ while wait แล้วก็ do อันนี้ใส่เลขตามที่ต้องการแล้วก็ enter นี่ปิด end ด้วย while wait one do แล้วก็ผมจะอ่าเป็นการ loop สคริปต์แล้วก็คือผมจะให้มันพิมพ์ print เนี่ยผมจะ print ข้อความลงใน output เนี่ยประมาณคำว่า hello guys ทุกๆหนึ่งวิอ่าวันนี้เนาะก็โอเคลองปิด run ดู เปิด output อ่ามานี้นี่ฮะจะมีคำว่า hello guys เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมไหมมันจะขึ้นเนี่ยคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณเจ็ดทุกๆหนึ่งวิเนาะนี่ก็จะเป็น hello guys เนี่ยเห็นไหม hello guys hello guys hello guys ก็วันนี้เนาะ ซึ่ง while ซึ่งอ่าคำสั่ง while เนี่ยสามารถใช้ได้น่าจะประมาณ สอง แบบ อันนี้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 แบบคร่าวๆเบื้องต้นนะก็คือจะมี while while true do อ่าซึ่ง while true do เนี่ยเป็นการ loop แบบไม่นับเวลาก็คือแบบ loop รัวๆเลยก็คือ <laughs> คือมันคือมันไม่มีเวลาเลยคือถ้าคุณใส่ปริ้นใส่ปริ้นอะไรเงี้ยคือมันจะแบบเด้งรัวๆเลยคือมันจะไม่นับหนึ่งแล้วก็ค่อยๆส่งค่อยๆส่งนะคืออันนี้จะ while true do เนี่ยคือการแบบไม่มี cooldown เลยก็คือแบบมึงจะคือคือจับตลอดเวลาจับต้องตลอดเวลาเลยประมาณนี้เนาะแล้วก็ while wait แล้วก็ใส่ใส่เลขลงไปเนาะอยากให้มันอยากอยากรอสักเท่าไหร่ให้มัน loop loop ข้อความอะไรประมาณนี้เนาะเอาก็คำสั่งต่อไปเนี่ยทีนี้เป็นคำสั่งเบื้องต้นละที่ทุกคนต้องรู้นะก็คือเป็นการเขียนโค้ดเป็น part มานี้อ่ะสมมุติว่า สมมุติว่าเราจะทำระบบนี่อ่ะอันนี้อันนี้แบบง่ายๆเลยก็คืออ่ะเห็น part นี่ไหมฮะให้เราเพิ่มสคริปต์ผมจะเพิ่มสคริปต์ข้างในเนาะปึ๊บอ่ะวันนี้เนาะก็สคริปต์ของเราเนี่ยอย่างแรกเนี่ยที่ผมจะสอนเลยก็คือสคริปต์การแตะ part นั่นเอง ซึ่งสคริปต์แตะ part เนี่ยเขียนได้ สอง แบบนะครับผมสองแบบก็คือจะมีแบบใช้ฟังก์ชันนะใช้ฟังก์ชันเขียนยังไงอ่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะก็แบบแรกเนี่ยก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชันนี่เขียนใช้ฟังก์ชันเนาะแบบที่ สอง ก็คือ แบบที่สองเนี่ยเป็นการใช้ script dot touch อ่ะ dot parent dot touch ประมาณนี้นี่เห็นไหมประมาณนี้ฮะจะใช้ประมาณนี้ก็คือจะมี script dot parent dot touch กับฟังก์ชัน ซึ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันมากกว่า ก็คือวิธีเขียนสคริปต์ให้ player ไปแตะ part อะไรก็คือเขียนตามผมเนี่ยฟังก์ชันอ่ะทีนี้ฟังก์ชันต่อด้วยอะไรฟังก์ชันแล้วก็เว้นมาเว้นเว้นมาเนาะก็ต่อด้วยอะไร อันนี้ให้เราเนี่ยกำหนดชื่อได้เลยกำหนดชื่อออกมาได้เลย สมมุติว่าผมจะกำหนดเป็นอ่า on touch ก็ได้อ่ะ on touch เนาะพอเราเขียนกำหนดชื่อเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้คือฟรีสไตล์เลยนะคุณจะพิมพ์อะไรก็ได้เนี่ย am pro ก็ได้อะไรเงี้ย จี จี อะไรแบบเนี้ยอ่ะพิมพ์ได้หมดเลยนะก็แต่ผมจะใช้เป็น on touch แล้วกันอ่ะให้มันทางการหน่อยแล้วก็เปิดด้วยตัววงเล็บนะครับโอเคแล้วก็ enter ตอนนี้มันจะปิด end ให้ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยข้างในนี้เนี่ยไว้ทำอะไรข้างในนี้ที่มันเว้นไว้ไว้ทำอะไร ไว้เขียนโค้ดของเรานั่นเอง ซึ่งทีนี้เนี่ยก่อนเราจะมาเขียนโค้ดเนี่ยให้เราดูที่ข้างล่าง end ก่อนนะ end ต่อด้วยอะไรเว้นอีกทีหนึ่งแล้วให้เราตอบไปว่า script parent touch เนี่ยเห็นไหม touch ก็คือแตะก็คือ player เนี่ยแตะ part นี้แล้วนะโอเค at connect connect กับอะไร connect เนี่ยใช้กับฟังก์ชันฮะก็คือ at connect on touch อ่ะ on touch ก็คือไอตัวนี้ที่เรากำหนดให้ connect เนี่ยคือการเชื่อมต่อกับฟังก์ชันเป็นเป็น sub เชื่อมต่อกับฟังก์ชันนั่นเองแล้วก็ที่ฟังก์ชันของผมคืออะไร on touch ฮะอ่าแล้วก็ connect ไปเลย on touch โอเค ต่อไปนะก็คือโค้ดข้างในกัน ซึ่งโค้ดข้างในเนี่ยเราจะเขียนอะไรบ้างก็จะ เอสมมติว่าเป็น print อ่ะ print แป๊บนะ hello world ประมาณนี้อ่ะ ก็คือถ้าถ้าให้อธิบายง่ายก็คือ part ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราแตะแล้วเนี่ย เห็นไหมฟังก์ชัน on touch เนี่ยอ่ะ script parent touch ก็คือถ้าตัว player เราเนี่ยแตะ part นี้ปุ๊บเนี่ย มันจะรันคำสั่งที่มีชื่อว่า on touch คำสั่ง on touch ก็คืออันนี้ฮะนี่นี่คำสั่ง on touch ก็คือเจ้านี่นี่ข้างในนี้เนาะก็นี่ ก็คือถ้าเราแตะ part แล้วเนี่ย ใน output ของเราเนี่ยนี่ใน output ของเราเนี่ยนี่จะเด้งคำว่า hello world อ่ะลองดูครับผมนี่มาลอง test ดู อ่านี่ฮะ เห็น part นี้ฮะเราแตะนะปึ๊บอ่านไหมฮะนี่ hello world อูเด้งรัวๆเลย <laughs> เนี่ยนี่จะมีคำว่า hello world นี่เต็มเลยเนี่ยถ้าผมแตะแตะเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นไหมขยับขยับเนี่ยถ้าเราแตะมันก็จะเพิ่ม hello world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  เต็มเลย โอเคนะก็ นี่คือสคริปต์การสัมผัสเป็นการแตะเนาะต่อไปเนี่ยคลิกครับผมนะซึ่งสคริปต์สคริปต์คลิกเนี่ยก็คือเราเนี่ยใช้ part เหมือนกันเดิมแหละแต่เราใช้ part เหมือนเดิม แต่เราเนี่ยจะเพิ่มสิ่งบางสิ่งหนึ่งขึ้นมาก็คือนี่ฮะเห็นไหมฮะ Click Detector อ่ะเห็นไหมปึ๊บนี่ ซึ่ง Click Detector เนี่ยก็คือระบบที่เราที่เมาส์เราเวลาเมาส์เราชี้ part เนี่ยมันสามารถเป็นไอคอนคลิกได้เนาะอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะ Click Detector เพิ่มแล้วจะเป็นยังไง เพิ่มแล้วเนี่ยจะ นี่ฮะอ่านไหมเห็นเมาส์ผมไหมคือเวลาเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นรูปคลิกประมาณนี้เนาะแต่อันนี้เรายังไม่ได้ใส่สคริปต์แล้วก็คลิกแล้วไม่เป็นไรนี่อ่าโอเค ต่อไปเนี่ยเราจะมาเพิ่มสคริปต์ในการคลิกกันก็คือคลิกแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็คือเพิ่มสคริปต์ซึ่งแน่นอนนะ เขียนได้สองแบบเหมือนกันก็คือฟังก์ชันฟังก์ชันแล้วโอ้ย ขอขอขอไปฮะ เขียนได้สองแบบก็คือฟังก์ชัน กับ กับ script dot ก็คือเขียนได้สองแบบก็คือแบบฟังก์ชันฮะแล้วก็แบบ script dot parent dot click detector ประมาณนี้ โอเคนะก็ อย่างแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นผมจะใช้เป็นผมจะไม่ใช้ฟังก์ชันนะอ่ะฟังก์ชันก็น่าจะเข้าใจกันดี น่าจะเข้าใจที่ผมสอนเมื่อกี้แล้วเนาะคราวนี้ผมจะใช้ script click detector กันแล้วก็เขียนตามผมเนี่ย script dot parent click detector dot mouse click ฮะนี่ mouse click นี่นี่เพิ่มมาแล้ว mouse click at connect อ่ะ at connect connect เชื่อมต่อกับฟังก์ชัน แต่เราไม่มีฟังก์ชันใช่ไหมอ่ะเราเรายังไม่ได้สร้างฟังก์ชันขึ้นมาเนาะแต่ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าเราสามารถสร้างฟังก์ชันในนี้เลยนี่ connect ฟังก์ชันอะไร แล้วก็เปิดวงเล็บอีก เปิดวงเล็บอีกอันหนึ่งฮะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเปิดวงเล็บอีกอันหนึ่งแล้วเราก็ลบอันเก่าออกนี่ให้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยฮะ ผมจะใส่เป็น plr เกี่ยวกับ player นั่นเอง อ่ะก็เว้นอ่ะ ประมาณนี้เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็ script parent click detector click detector script parent click detector mouse click เนี่ยก็คือการที่ตัวเราเนี่ยอยู่ในเกมแล้วใช่ไหมแล้วเราแล้วตอนเราเอาเมาส์ของเรามาชี้ที่ part แล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปรูปนิ้วอ่ารูปนิ้วจิ้มรูปนิ้วคลิกแล้วก็พอเราคลิกแล้วเนี่ย เนี่ยพอเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมต่อเนี่ย connect function เชื่อมต่อกับฟังก์ชันที่มีชื่อว่า P plr อ่ะซึ่ง ระบบของมันก็จะอยู่ในนี้อ่ะผมยังไม่ได้เขียนแล้วก็จะเป็น print เหมือนเดิมเนาะ print hello world อ่ะประมาณนี้ โอเค test ดู มา โอเค นี่ฮะ คลิกอ๋อลืมเปิดขอขอไป เนี่ย จะมีคำว่า hello world ขึ้นมาเนาะอ่ะผมคลิกนะปึ๊บ อ่านไหมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบปึ๊บนี่นี่อ่ะพอเราคลิกเนี่ยนะจะมีเนี่ยปริ้นขึ้นมาเต็มเลยโว้ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะก็จบไปแล้วสำหรับระบบ Click Detector นะครับผมเป็นสคริปต์ง่ายๆ เป็นสคริปต์ที่มือใหม่ต้องต้องเอ่อต้องเขียนเป็นเนาะก็ประมาณนี้ฮะสคริปต์ประมาณนี้เนาะต่อไปเนี่ยเป็น proximity ฮะระบบ proximity คืออะไร proximity เนี่ยก็คืออ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะ part ฮะเหมือนเดิมฮะ part ให้เราอ่าเดี๋ยวผมขอลบสคริปต์ออกนะก็ part เพิ่มนี่ฮะนี่อยู่ตรงนี้เลยข้างล่าง Click Detector นะก็จะเป็น Proximity Prompt แปะนี่ มันเป็นยังไงเหรอไปดู มันเป็นยังไง Proximity Prompt เนี่ยมันคืออ่านี่ฮะคือมันคือระบบเป็นหน้าเป็นหน้า ยู ไอ แบบแบบสวยๆประมาณนี้เนาะที่คนนิยมใช้กันเนาะก็คลิกได้นี่ ซึ่งเราสามารถปรับปรับ cooldown ได้ด้วยนะ แต่อันนี้ผมขอสอนแค่สคริปต์ก่อนเนาะก็นี่เนี่ยกดคลิกได้เนาะแต่คลิกแล้วยังไม่มีเออคลิกแล้วยังไม่มีอะไรเพราะว่าผมยังไม่ได้ยัดสคริปต์เข้าไปอ่ะต่อไปเนี่ยผมจะยัดสคริปต์ให้คลิกแล้วเนี่ยพอคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมีคำว่า hello world ขึ้นอ่ะก็สคริปต์นี้เนี่ยจะแตกต่างกับสคริปต์อื่นนิดนึงอ่ะก็ใช้สคริปต์ธรรมดากันนี้อ่ะสคริปต์นี้เนี่ยจะแตกต่างกับอันอื่นนิดนึงเพราะว่าเราจะใช้ระบบนี้ฮะ script parent proximity prompt อ่า triggered นี่ฮะเป็นคำสั่งใหม่แล้ว triggered at connect เหมือนเหมือนเดิมเลยฮะเชื่อมต่อกับฟังก์ชันกำหนดอันนี้อ่าแล้วก็ plr ก็ได้อ่าวันนี้โป๊ะอ่ะ script parent script parent ก็คือ script parent ก็คือ proximity proximity triggered triggered คืออะไร triggered ก็คือการที่เราอะกดกดปุ่มนั้นไปแล้ว ก็คือกด e ไปแล้วอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยก็คือผมกด e เนาะซึ่งพอเรากดเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะนี่ฮะเชื่อมต่อฟังก์ชัน ฟังก์ชันคำสั่งนี่ plr แล้วก็เขียนเข้าไปครับเอาเอาเป็น print เหมือนเดิมเนาะ print hello world มานี้อ่ะ ทีนี้รันดูจะได้ไหม work ไหมมา อยากรู้ไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวดู output ของผมเนาะอ่ะนี่นะผมกด e นะโป๊ะอ่ะเห็นไหมจะมีคำว่า hello world ขึ้นมา นี่สองสามนี่อ่ะที่ผมยิงอ่ะผมคลิกรัวๆอ่ะขึ้นมารัวๆมานี้เนาะนี่อ่ะก็จะเอาเว้ยขออภัยครับ ก็จะขึ้นมารัวๆแล้วนี่เอาเอา <laughs> เนี่ยอ่ะมันก็จะเด้งมารัวๆประมาณนี้เนาะเนี่ยถ้าเราคลิกเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสคริปต์เบื้องต้นเนาะ <laughs> ก็เป็นสคริปต์เบื้องต้นของมือใหม่ที่ Roblox Studio ทุกคนที่เอ้ยที่นักพัฒนาเกม Roblox Studio ทุกคนเนี่ยควรรู้นะก็ก็ก็จะมี Touch มี Mouse Click แล้วก็มี Proximity Prompt เนาะก็ขอบคุณที่รับชมครับ